สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนิยาเสียงประเสริฐ นักกำหนดอาหารวิชาชีพ โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง วันนี้เราก็มีคำแนะนำเกี่ยวกับการรับประทานอาหารสำหรับคุณแม่ให้นมบุตรมาฝากทุกท่านกันค่ะ ในช่วงหลังคลอดและให้นมบุตร คุณแม่จำเป็นต้องได้รับพลังงานและสารอาหารอย่างเพียงพอ เพื่อใช้ในการเสริมสร้างและซ่อมแซมสุขภาพของคุณแม่ให้แข็งแรง และเพื่อใช้เป็นพลังงานในการผลิตน้ำนมแก่ลูกน้อยค่ะ ค่ะสำหรับข้อแนะนำการรับประทานอาหารสำหรับหญิงให้นมบุตรมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความต้องการพลังงานและสารอาหารเพิ่มขึ้น โดยพลังงานจะเพิ่มขึ้นจากปกติ ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน เช่น เดิมก่อนตั้งครรภ์ คุณแม่มีความต้องการพลังงาน หนึ่งพันหกร้อย กิโลแคลอรี่ ดังนั้นในช่วงให้นมบุตร คุณแม่ควรได้รับพลังงาน หนึ่งพันหกร้อย บวก ห้าร้อย รวมเป็น สองพันหนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันค่ะ โดยคุณแม่ควรที่จะรับประทานอาหารให้ครบ สาม มื้อหลัก ร่วมกับการรับประทานอาหารว่างที่มีประโยชน์ สองถึงสาม มื้อต่อวัน โดยคิดเป็นสัดส่วนอาหารดังนี้ค่ะ สัดส่วนอาหารสำหรับหญิงให้นมบุตร พลังงาน สองพันหนึ่งร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน ข้าว แป้ง ธัญพืช สิบ ทัพพี ผัก หก ทัพพี ผลไม้ สาม กำมือ หรือ สาม จานรองแก้วกาแฟ น้ำมัน หรือถั่วเปลือกแข็ง เก้า ช้อนชา เนื้อสัตว์ไขมันต่ำถึงปานกลาง สิบห้า ช้อนโต๊ะ นมจืด หรือนมถั่วเหลืองหวานน้อย หนึ่ง กล่องค่ะ ข้อ สอง เพิ่มโปรตีนคุณภาพดีจากเนื้อสัตว์ เพื่อให้ได้รับกรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วน โดยเลือกรับประทานไข่ หนึ่งถึงสอง ฟองต่อวัน รับประทานปลาอย่างน้อย สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อให้ร่างกายได้รับกรดไขมันโอเมก้า สาม ซึ่งจำเป็นต่อการเจริญเติบโต และพัฒนาการของระบบประสาทและสมองของลูกน้อย นอกจากนั้นควรรับประทานเครื่องในสัตว์ เช่น ตับ หรือเลือด เพื่อเพิ่มธาตุเหล็กค่ะ ข้อ สาม เลือกรับประทานข้าว แป้งไม่ขัดสี และธัญพืช เนื่องจากเป็นแหล่งของวิตามิน แร่ธาตุ และมีส่วนช่วยในการทำงานของเซลล์ และมีใยอาหารช่วยลดอาการท้องผูกค่ะ ข้อ สี่ รับประทานผักและผลไม้หลากสีเป็นประจำ โดยรับประทานผัก สี่ถึงหก ทัพพีต่อวัน และผลไม้ สาม กำมือ หรือ สาม จานรองแก้วกาแฟ เพื่อให้ร่างกายได้รับวิตามิน แร่ธาตุ และสารต้านอนุมูลอิสระอย่างหลากหลายชนิดค่ะ โดยคุณแม่ควรเลือกผักผลไม้สดเป็นหลักนะคะ หลีกเลี่ยงการหมักดองค่ะ เลือกใช้ไขมันคุณภาพดี เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก ถั่วเปลือกแข็ง เพื่อให้ร่างกายได้รับกรดไขมันที่ดี และไขมันยังช่วยดูดซึมวิตามิน A D E และ K ซึ่งเป็นวิตามินที่ละลายได้ในไขมันค่ะ ข้อ หก หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เพราะคาเฟอีนสามารถผ่านน้ำนมได้ ซึ่งอาจส่งผลต่อการนอนหลับและการทำงานของหัวใจทารกได้ค่ะ ข้อ เจ็ด ดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอ คุณแม่ควรดื่มน้ำอย่างน้อย สองถึงสาม ลิตรต่อวัน เนื่องจากน้ำมีส่วนสำคัญในการผลิตน้ำนมค่ะ ข้อ แปด เลือกรับประทานอาหารที่มีสรรพคุณช่วยกระตุ้นน้ำนม ซึ่งมักเป็นอาหารที่มีฤทธิ์ร้อน กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ทำให้มีการหลั่งของน้ำนมที่ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น ขิง ใบกะเพรา กุยช่าย หัวปลี พริกไทย และฟักทอง เป็นต้นค่ะ ตัวอย่างอาหารที่มีสรรพคุณช่วยกระตุ้นน้ำนม เช่น ไก่ผัดขิง เต้าหวยน้ำขิง ผัดกะเพรา แกงป่า กุ้ยช่ายผัดตับ ขนมกุ้ยช่ายนึ่ง ฟักทองผัดไข่ เป็นต้นค่ะ หลักการปฏิบัติตัวสำหรับคุณแม่ให้นมบุตร คือการรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ ในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการ อาหารควรปรุงสุกใหม่ สะอาด และควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพียงเท่านี้ คุณแม่ก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรง และมีพลังงานในการผลิตน้ำนมให้แก่ลูกน้อยค่ะ หากคุณแม่ท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเลือกรับประทานอาหาร สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่แผนกโภชนบำบัด โรงพยาบาลกรุงเทพระยองค่ะ ขอบคุณค่ะ